สวัสดีชาว Five Nights at Freddy's ทุกท่านนะครับพบกับรายการ Five Nights at Freddy's Theory รายการที่คุณไปเรียนรู้สนุกของเราครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาเสนอวิธีการเล่น Five Nights at Freddy's 4 เทคนิคในการเล่น Five Nights at Freddy's 4 วิธีเอาตัวรอดจากหุ่นใน Five Nights at Freddy's 4 และเล่น Fun with Plushtrap ยังไง ก็เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับในส่วนนี้นะครับ ใครที่รู้วิธีการเล่นอยู่แล้วนะฮะ ก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เป็นวิธี Basic How to Play นะฮะว่าเล่นยังไงนะฮะ ก็วิธีแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยขยับ cursor เมาส์ฮะไปซ้ายเพื่อขวานะฮะ เพื่อมองซ้ายหรือขวานะฮะ อย่างที่2ครับ คลิกที่ประตูที่ต้องการไปนะครับ เช่น ซ้ายหน้าหรือขวานะฮะ เราจะสามารถไปที่ประตูนั้นได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะฮะ ปัดเมาส์ลงข้างล่างนะฮะเพื่อหันไปข้างหลังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ที่ประตูเนี่ย ถ้าเกิดเราปัดลงเนี่ยจะเป็นการกลับไปที่เดิมนะฮะ โอเคนะฮะ กด Control เพื่อเป็นการเปิดไฟฉายนะฮะ คือปุ่ม CTRL นะฮะ แล้วก็กด Shift เพื่อเป็นการปิดประตูนะครับ ซ้ายหน้าแล้วก็ขวานะครับ หลังปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็นะครับ จุดประสงค์ในการเล่นก็คือเอาตัวรอดจากหุ่นจนถึง6โมงเช้าครับผม ก็ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็เทคนิคในการเล่น Five Nights at Freddy's 4 ฉบับ Five Nights at Freddy's Theory นะครับ ก็เวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยพอเข้าในมาปุ๊บนะฮะให้เราเช็คซ้ายนะฮะเช็คซ้ายนะฮะปิดประตูไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งฉายไฟฉายนะปิดประตูไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วก็ฟังเสียงก่อนนะฮะถ้ามีเสียงเนี่ยก็ปิดจนกว่าจะหายไป แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ฉายไฟฉายเสร็จแล้วนะฮะไม่ต้องฉายบ่อยนะฮะฉายแป๊บๆก็พอแล้วฮะแล้วก็กลับมานะฮะจากนั้นก็ทำอย่างนี้เหมือนกับทางขวาและทางหน้าครับ ซึ่งเราจะไปทางขวาก่อนไปทางหน้านะเพราะทางขวามัน กังวลกว่าทางข้างหน้านะฮะคือข้างหน้าเราสามารถไปดูได้เพราะมันยังไม่ค่อยมีอะไรออกมานะฮะฉะนั้นเราไปขวาก่อนแล้วก็หน้าเสร็จแล้วเราไปข้างหลังนะข้างหลังไปทำอะไร ข้างหลังนะครับเราหันไปไล่ Nightmare Baby Freddy นะครับก็เปิดไฟฉายนะให้มันหายไปหมดซะก่อนนะฮะแล้วก็หันกลับมาที่เดิมนะฮะเราก็ทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง6โมงเช้านะฮะเราก็จะรอดอย่างสวัสดิภาพนะฮะซึ่ง ไอเทคนิคนี้นะฮะต้องคีย์บอร์ดดีต้องเมาส์ดีนะฮะต้องคอมดีอย่า lag นะฮะถ้าเกิด lag วิธีของผมก็อาจจะแบบ fail ไปเลยนะฮะโอเค อันดับที่ 3 นะที่เราจะพูดถึงนะก็คือวิธีรอดจากหุ่นใน Five Nights at Freddy's 4 นะฮะ ก็คือ สำหรับ Nightmare Bonnie Nightmare Chica และ Nightmare Foxy นะฮะ และก็ Fredbear นะฮะ ก็ทำเหมือนกันนะฮะ ก็คือปิดประตูนะฮะ ปิดประตูไปเลยนะฮะ จนกว่าเสียงหายใจหายไปนะฮะ ซึ่ง 4 ตัวนี้นะเป็นตัวที่basic มากนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ Nightmare Freddy นะฮะ วิธีนะฮะ ก็คือเช็คด้านหลังบ่อยๆครับ ถ้าเกิดเราเห็น Baby Nightmare Freddy เนี่ย มาครบกัน 3 ตัวแล้วไฟมันกระพริบทีๆนะ ให้เรารีบฉายไฟให้พวก Baby Nightmare Freddy หายไปก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยไปเช็คที่อื่นนะฮะเพราะไม่งั้นนะฮะ พอครบ 3 ตัวแล้วกระพริบโคตรถี่นะฮะ เราก็จะโดนทันทีนะ ก็เสียใจด้วยนะกับคนที่เคยโดนแล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ต่อไป เป็น Nightmare นะฮะ Nightmare คือตัวอะไร Nightmare ก็คือตัวที่อยู่ใน Night 7ครับ มันจะโผล่มาให้เราเห็นแค่ Night 7นะฮะ วิธีรอดนะครับสำหรับตัวนี้นะใช้ดวงอย่างเดียวครับ ใช้ดวงเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าจะให้รอดจริงๆเนี่ยก็ต้องเร็ว ปิดประตูเช็คหลังเร็ว เพราะ Nightmare เนี่ยโหดที่สุดแล้วนะฮะ เพราะมีความสามารถอ่ะ เพราะมันมีความเป็นไปได้น้อยที่จะรอดในคืน Nightmare นะครับ คือมันเป็นตัวที่rare มากแล้วก็ รอดยากมากนะครับ ต่อไปคัพเค้กนะฮะ คัพเค้ก วิธีป้องกันนะฮะ ก็คือเวลาหันหลังเนี่ย ให้เวลาไปไล่ใน Baby Nightmare Freddy เนี่ย ควรจัดการ Nightmare Chica จากประตูทางขวาให้สำเร็จก่อนนะฮะ ไม่งั้นก็เราก็จะมีโอกาสโดน มันนะฮะ คือถ้าเราโดนเนี่ย เออรู้ โคตรชอบเลยครับเค้กมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แต่เทคนิคก็คืออันนี้นะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ เป็นวิธีการเล่น Fun with Plushtrap นะฮะ Plushtrap คือตัวอะไร Plushtrap ก็คือ Springtrap ตัวเล็กๆนะฮะ ที่มันเป็นตุ๊กตา Plushtrap หลังจากที่เราเล่นแต่ละ night จบนะฮะ วิธีเล่นให้ผ่านนะฮะ เล่นยังไงให้ผ่านนะฮะ ก็คือวิธีเล่นนะไม่ค่อนข้างไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปนะฮะ แล้วถามว่าเล่นยังไงนะฮะ ก็คือกด Control นะครับ เป็นการใช้ไฟฉายนะครับ เพื่อจับผิด Plushtrap นะฮะ ในเวลาที่กำหนดนะฮะ ยิ่งหลายคืนเวลายิ่งน้อยลงนะฮะ แล้ว จับผิดยังไง จับผิดก็คือจับผิด Plushtrap โดยการนำให้ Plushtrap เนี่ยมาอยู่ที่จุด X พอดีนะครับ จุด X ก็คือจุดอะไร จุด X ก็คือจุดที่อยู่ด้านหน้าเราฮะ ให้มันมานอนอยู่จุด X พอดี เราจะรู้ได้ไงว่ามันมาที่จุด X แล้วนะฮะ มันจะขึ้นว่า great แปลว่าดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นว่า too bad เนี่ยก็คือเวลาหมดนะฮะ ส่วนถ้าเกิดโดน jump scare ก็นั่นแหละ ไม่ยอมเปิดไฟ นะฮะก็ แล้วเราเล่นยังไงให้ผ่านนะฮะเราต้องใช้อะไรมั่งประสาทสัมผัสฮะเราใช้แค่2อย่างก็คือหูกับ ความเร็วฮะหูใช้ในการฟังการขยับของ Plushtrap ครับ Plushtrap ก็จะมีเสียงตอนขยับนะฮะเราก็ฟังมันด้วยนะครับแล้วก็ความเร็วในการปิดเปิดไฟฉายตอนนี้มันขยับนะฮะอย่าไปเปิดทีๆนะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ขยับเลยนะฮะ เล่นเราได้อะไร เราสามารถเร่งเวลาได้1คืนนะฮะก็คือสมมติว่าผมเล่นจบใน1เนี่ยแล้วผมได้มินิเกม Fun with Plushtrap ทีเนี้ยผมเล่นมันผ่าน พอเริ่ม night 2มันก็จะเริ่มที่ตี 2ครับจะไม่เริ่มที่เที่ยงคืนครับแต่ night 3จะกลายเป็นเหมือนเดิมนะครับนอกจากว่าพอจบ night 2เราจะเล่น Fun with Plushtrap ได้เกรดเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะหากมีข้อสงสัยหรือจะแย้งอะไรที่ผมพูดผิดไปก็สามารถตอบได้ที่คอมเมนต์นะครับผมรับฟังทุกคำคิดเห็นยกเว้นด่านะครับ <laughs> ถ้าเกิดด่าก็ด่าได้ครับแต่ช่วยด่าแบบสุภาพหน่อยนะฮะก็คือด่าแบบมีเหตุผลนะฮะว่าตรงไหนไม่ดีนะฮะโอเคนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย